ผมนายวิไลศักดิ์คุณสารในนามของสหกรณ์การเกษตรศุภนิมิตเมืองพลจำกัด ตำแหน่งรองประธานวันนี้ท่านประธานติดภารกิจได้ทำหน้าที่แทนท่านประธานครับผม
ค่ะ ดิฉันนางสาวปนัดดากันหาป้องในตำแหน่งผู้จัดการสหกรณ์การเกษตรศุภนิมิตเมืองพลจำกัด
หลังจากที่เราได้รับเงินงบประมาณจากกรมส่งเสริมสหกรณ์แล้วนะคะ กิจกรรมเด่นๆ เรามีอะไรบ้างที่เกี่ยวกับโครงการเศรษฐกิจพอเพียงคะ
เราได้มีการรวมกลุ่มกันปลูกผักปลอดสารพิษและปลูก กระบวนการแบบอินทรีย์เดี๋ยวจะพาไปดูแปลงเกษตรครับผม
ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะคะ แปลงทฤษฎีใหม่ของพ่อวิไลศักดิ์ตามแนวเศรษฐกิจพอเพียงที่ได้รับงบประมาณส่งเสริมจากกรมส่งเสริมสหกรณ์ค่ะ
นี่เป็นผลผลิตรายวัน อันนี้ผลผลผลิตรายเดือน
อันนี้ผลผลิตรายเดือน
กล้วยเป็นกล้วย อันนี้ผลผลิตรายปีก็ก็ยังรอเวลาเพราะว่าเราได้นับงบประมาณมาแค่สามปีใช่ไหมล่ะ
จ้ะ
ก็ก็ขายเป็นเป็นรายได้ประจำวันโดยเฉลี่ยแล้วก็วันละสองร้อยบาท
ค่ะ
ก็เรามีตลาดด้วยกล้วยมะละกอและมะม่วงพืชมัน เกื้อกูลซึ่งกันและกันจะจะสังเกตเห็นว่าเราไม่เปียดินใช่ไหมเราไม่เปียดินเราจะเอาฟางคุมคุมเพื่อเก็บความชุ่มชื่นของพืช นี่นี่เป็นข้อดีของ พืชผสมผสาน เราเราจะมีกล้วยมีมะละกอเป็นรายได้ประจำเดือน
อืมค่ะ ส่วนรายได้ประจำวันก็
ก็คือมะเขือพริก
จ้ะ
พวกผัก
ค่ะ
ปลอดสารพิษแต่เราสังเกตเห็นว่าพืชพืชผสมผสานเนี่ยมันเกื้อกูลซึ่งกันและกันเวลาขาดทุนเราเราจะไม่ขาดทุนหมดหมดทุกตัว
อือฮึ
เรายังมีตัวอื่นที่เข้ามาเสริมเป็นรายได้ครอบครัวเรา
อืมค่ะ
เป็นข้อดี
จ้ะ ในถังนี้คืออะไรคะ
นี่เป็นน้ำหมักชีวภาพทำขึ้นเป็นน้ำหมักจากหอยเชอรี่เพื่อลดรายจ่ายในในแปลงเกษตร นี่เป็นพวก บลาดกากน้ำตาล เป็นส่วนผสม เกษตรอินทรีย์เราเน้นหัวใจการทำเกษตรอินทรีย์เราจะไม่เปียดินเราจะไม่เผาหญ้า เราจะไม่นำสารเคมี ไม่ว่าประเภทไหนๆเข้ามาในแปลงนะครับ เราเราจะใช้ใบไม้ใบหญ้าพืชพืชตัวนี้ก็มีประโยชน์กับกล้วยใบของกล้วยก็มีประโยชน์กับมะละกอเพราะว่าพืชมันเกื้อกูลซึ่งกันและกันมันอยู่กันได้ ก็มีปลูกพืชสามอย่างใช้ประโยชน์สี่อย่างที่พระองค์ท่านได้ ตรัสกับ พระสงฆ์นิกร
อืมค่ะ
ในหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
ค่ะ แล้วมีตรงไหนอีกไหมคะที่จะพาเราไปดู
ก็มีกล้วยมีนี่นะครับมี
จากเล่า
ตะไคร้ครับเป็นตะไคร้ก็เป็นรายได้ประจำวัน
อืมค่ะ
ขายได้
ค่ะ
ถ้าถ้าคิดแล้วก็ ประมาณ ขนาดต้นนี่ก็ประมาณห้าสิบบาทถ้าเรามีเป็นพันต้นมันมันมันคิดได้คิดได้ว่าปีหนึ่งจะตกเท่าไหร่
อันนี้เป็นรายได้ประจำวันใช่ไหมคะ
ครับประจำวัน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่เป็นสมาชิกสหกรณ์การเกษตรศุภนิมิตเมืองพลจำกัดใช่ไหมคะ
ค่ะ
แนะนำตัวด้วยค่ะ
ชื่อนางลวงทิพย์ขวัญแจ่มจ้ะ เป็นสมาชิกสหกรณ์ ศุภนิมิตเมืองพล ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด
อ๋อค่ะ แล้วหลังจากที่พี่ได้เข้าเป็นสมาชิกแล้ว พี่เข้าร่วมโครงการปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง พี่ได้รับประโยชน์อะไรบ้างคะ
ก็มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นเนาะ ได้ ได้เงินสนับสนุนมา แล้วก็มาซื้อ ปลูกผักไว้กินเอง เหลือกินแล้วก็เอาไปขาย
อืมค่ะ นอกจากปลูกผักนี้พี่มีอย่างอื่นด้วยไหม
เลี้ยงปลาดุกค่ะ
อ๋อเลี้ยงปลาดุกเลี้ยงปลาดุกนี่คือเลี้ยงหลังจากที่พี่เป็นสมาชิกแล้วใช่ไหมคะ
จ้ะ
เข้าร่วมโครงการแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
ขายผักเนาะ ขายผักก็อาทิตย์หนึ่งก็ประมาณ
ค่ะ
สี่ร้อย บาทจ้ะ
อ๋อ ค่ะ
ปลาดุกตั้งแต่เลี้ยงมาก็เอาไปจับไปขายแล้ว สิบ กิโลค่ะ
อ๋อ ค่ะ
ก็เป็นเงิน เจ็ดร้อย บาท
อืม ค่ะ พี่คิดว่า โครงการปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ทำให้ ชีวิตของสมาชิกสหกรณ์เราดีขึ้นไหมคะ ดีขึ้นเยอะไหม
ดีขึ้นค่ะ ค่ะ
ดีขึ้นเยอะเลย
มีลด ลดรายจ่ายเพิ่มรายได้
อ๋อ ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ในนามสหกรณ์ การเกษตรศุภนิมิต จำกัดต้องขอขอบคุณสหกรณ์และสหกรณ์จังหวัด ประสิทธิ์มุสิกเจริญและสหกรณ์กลุ่มเขตที่หกอำเภอพลจังหวัดขอนแก่นขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ